และที่กำลังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องมาหลายวันในประเทศไทยนะคะก็คือกระแสข่าวที่ว่าสหรัฐอาจจะพยายามตั้งฐานทัพในประเทศไทย ซึ่ง สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยก็ปฏิเสธในเรื่องนี้นะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดสงครามเวียดนาม ทางสหรัฐก็เคยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการโจมตีไปยังเวียดนามด้วย ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
จากกรณีการแชร์ข้อมูลไม่ถูกต้องบนโลกออนไลน์ อ้างว่าจะมีการเปิดทางให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพในไทย ทำให้นิโคล ฟ็อกซ์ โฆษกสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ต้องตอบคำถามสื่อ ย้ำว่า ไม่มีการตั้งฐานทัพ
Thanked them for coming and reiterated that the U S respects the institution of the Thai monarchy and understands the great esteem in which Thais hold.
สหรัฐในไทย รวมทั้ง สหรัฐ ไม่ได้ เข้ามาแทรกแซง การเมืองไทย
Um, I don't want to speculate about the motives of other people. I do want to be clear that the United States did not interfere in the Thai election. Those pernicious conspiracy theories do a real disservice to the tens of millions of Thais who participated in their own country's democratic process.
ไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการพรรคคุณชัยธวัฒน์ก็เคยได้บอกเอาไว้หรือว่าคุณศรีกัญญารองหัวหน้าพรรคก็ได้บอกเอาไว้ว่า
เช่นเดียวกับตัวแทนพรรคก้าวไกล ออกมาย้ำว่าพรรคไม่ได้มีแผนให้ประเทศใด
ยังไงเนี่ยในเรื่องของตำแหน่งประธาน
มาตั้งฐานทัพในไทย
เราอย่าเอา เราอย่าไปเอาไอ้เรื่องการที่ คนบางคนนะครับ ที่เขามีความสัมพันธ์อาจจะทางการทูตนะครับ ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราสนิทกับพรรคเราสนิทกับประเทศนี้แล้วเดี๋ยวประเทศนี้เขาจะมาตั้งฐานทัพผมว่ามันมันมัน มันคนละเรื่องเลยนะครับ
Five hundred troops into the war against the Viet Cong guerrillas.
ย้อนไปเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อโลก แบ่งเป็นสองขั้ว
As the year wore on, the U S concluded Diem put the war effort second to his drive for personal power.
คือฝ่ายประชาธิปไตย และฝ่ายคอมมิวนิสต์ สหรัฐเข้ามา เป็นผู้เล่นคนสำคัญ ในสงครามเวียดนาม
The effort to drive out the communists seemed in jeopardy.
กับ นโยบายสกัดกั้นการขยาย ตัวของคอมมิวนิสต์ในเอเชีย
Climate of hatred against Diem and Nhu and of America.
Ship, all air bases remain Thai property.
ไทยกลายมา เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ และด้วยข้อตกลงสุภาพ
A Thai officer commands each one, even though the activity
บุรุษหรือสัญญา ปากเปล่า ระหว่างไทย และสหรัฐณ
is lonely maintains its own planes at each base.
เวลานั้น ไทยกลายเป็นผู้สนับสนุนสหรัฐในสามด้าน คือการให้ที่ตั้งฐานทัพ ที่ตั้งอุปกรณ์สืบราชการลับ และศูนย์พัก ผ่อนและพักฟื้น
Proclaim the city's bars, bathhouses.
ของทหารอเมริกัน
These spots are the favorite.
สหรัฐเคยตั้งฐานทัพในไทย แปด แห่ง คือดอนเมือง โคราช นครพนม ตาคลี อุตภเปา อุบลราชธานี อุดรธานี และขอนแก่น
This saturation, why haven't the North Vietnamese positions been destroyed?
มีการคาดการณ์ว่าราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทิ้งระเบิดของสหรัฐในเวียดนามไป จากฐานทัพในไทย
Marine commanders say the enemy guns.
Elsewhere.
รัฐบาลไทยณเวลานั้นยังส่งทหารเข้าร่วมรบกับสหรัฐด้วย
Dozens of army units have now been scattered.
ถนัดคอ มันรัฐมนตรี
Correspondent Chaffee and I discussed the future with Foreign Minister Thanat Khoman in Bangkok.
ว่าการกระทรวงการต่าง ประเทศ ในช่วง ปีสองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่
Mister Foreign Minister, you're sending troops to Vietnam, and yet you're having insurrection problems of your own in the...
ได้ให้ สัมภาษณ์ไว้ใน ภาพยนตร์บทบาทของไทยใน สงครามเวียดนาม ซึ่ง จัดทำขึ้นเพื่อรัฐบาล
Well, uh, we feel that uh, we should share the responsibility in the uh,
สหรัฐ ถึงท่าทีของไทยณ เวลานั้น
Because in the present world, there are only two military umbrellas, the Soviet one and the American one. There are, there are no other military umbrellas elsewhere. Therefore, since American uh, umbrella, American military umbrella has brought peace and prosperity to Europe, I hope that it can extend the same benefits to Asia.
หลังสงครามเวียดนามยุติ สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเปลี่ยนไป พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด รัฐบาลไทยได้ขอให้สหรัฐถอนกองกำลังทั้งหมดราว สองหมื่นเจ็ดพัน นาย ออกจากไทยภายในหนึ่งปี
Kilometers deep
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
into the interior,
ฐานทัพสหรัฐ
all the way to the border of Laos.
ทั้งหมดปิดตัวลง และเจ้าหน้าที่ทหาร
American helicopters manned by Thai pilots are the eyes and ears of some thirty thousand Thai Army troops and police units who have
อากาศคนสุดท้ายของ สหรัฐ ออก เดินทางจากไทยเมื่อ มิถุนายนสอง พันห้าร้อยสิบ เก้า ขณะที่อดีตที่ตั้งฐานทัพสหรัฐในไทย อย่างสถานีเรดาร์ขนาดใหญ่ที่อุดรธานี ก็ถูกปรับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และสถานที่เรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์